ปิ้งย่างบาร์บีคิวนะคะ ว้าว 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 เดี๋ยวยายจะหั่นมันฝรั่งใส่แล้ว มันฝรั่งเย็นแล้วนะคะ สลัดมันฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วจ้า มันฝรั่งสลัดนะคะ นี่ อันนี้ก็เตรียมไว้ เดี๋ยวจะไปย่างแล้ว นี่นะคะ แตงกวาสลัด โอ้ ใหญ่นะ อยากกินข้าว กินข้าวเปล่าดีกว่า ข้าวเปล่าที่เหลือไปอุ่นกินคนเดียว ว่าจะผัดข้าวผัดกลัวมันเยอะเกิน แค่นี้แหละ ทำน้ำจิ้มก่อนนะ น้ำจิ้มเรา น้ำจิ้มแจ่ว เราไม่กินน้ำจิ้มฝรั่ง เราจิ้มน้ำจิ้มเรา ไม่มีอะไรมาก น้ำจิ้ม พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา อ้าว น้ำปลาอยู่ไหนล่ะ ผงนัว เสร็จเรียบร้อย น้ำกระเทียมดอง ไม่มีก็ใส่น้ำร้อนเอานะคะ เสร็จเรียบร้อย น้ำจิ้มแจ่ว ง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะ ชิมเอาเด้อ พอดีเด๊ะเลย ไป น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มคอหมูย่าง ดูก่อนเด้อ จะย่างหมดหรือเปล่าเนี่ย นี่ไส้กรอกเรา กินกี่คนเนี่ย ขอเป็นคนดังสักวันหนึ่งเด้อ วันนี้ขอเป็นคนดัง ทำคลิปมาตั้งนานแล้วไม่ดัง วันนี้จะขอดังสักวันหนึ่ง เอ้า ลืม <laughs> ใส่น้ำมัน น้ำมันล่อไฟ โอ้ยเนาะ อยากดัง <laughs> เดี๋ยวก่อน ให้มันดับก่อน ไหนล่ะฝน ว้าย ฝนหลอกเรา เหลือเวลาอีกเป็นชั่วโมงอะเพื่อนๆ ยายก่อไฟไว้ก่อน ก่อไฟให้มันไหม้ก่อน อีก 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเหลือสัก 30 นาที ยายก็จะเอามาย่าง เป็นคนดัง เป็นคนดัง ให้มันไหม้ไปเองไป ปล่อยให้มันไหม้ไป ค่อยย่าง มัวแต่ไปเดินเล่นอยู่ในสวน ไป เอาไปเอามาย่างดีกว่า เหลือเวลาอีก 45 นาทีเพื่อนๆ ย่างเลยดีไหม ไก่ย่าง โอ้ย หัก ไก่ย่างยาย เวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ อีกครึ่งชั่วโมง Wer andere, ne? Hier.
Die Bratwurst ist verschieden, ja.
Ja, aber dann sieht nicht welche.
Und das schmeckst du dann. Vielleicht oder schmeckst du auch nicht, weiß ich nicht. Okay, ich mach mal da unten mal auf. Hm?
ย่างไฟอ่อนๆ นี่นี่นี่ดูมาดู ย่างทำอย่างนี้ เออเออเออนั่น โอ้ นี่ ไม่ไม่ไม่
Okay, die, die,
ไม่
die, die,
โววีวี
die, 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 die.
นี่ Grill Grill ทำอย่างนั้น
Ach da.
อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ว้ายตกใจ พอ พอแล้ว น่ากินเนาะเขาบอกว่าเขาน้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหล อะไรนะ หอม หอมน้ำลายไหล เสร็จแล้วจ้า นี่ข้างบนเอาไว้ อุ่นไว้ให้มัน นี่ อุ่นไว้ให้มันร้อนๆ อันที่เสร็จแล้วไว้ข้างๆนะคะเยอะแยะไปหมดเพื่อนๆ กิน5 คน พี่หมื่นล่อไส้กรอกไปแล้วชิ้นหนึ่งเหลือเวลาอีก4 นาทีจ้า ไปนายยายไปจัดโต๊ะข้างในก่อน นี่นะคะ เครื่องดื่ม เตรียมพร้อมเหลือเวลาอีก5 นาทีแขกจะมารีบถ่ายคลิปไว้ก่อน ได้ยินละได้ยินเสียงละ ได้ยินเสียงละมา เอามาโชว์โชว์ก่อน ให้เขาเห็นก่อน
Sechs Wochen.
Ja, du, guck mal, die haben jetzt ein bisschen rumgemerkt, ne?
Rudi, aber deine Tochter erkennst du, oder?
โอเค Fertig, fertig, fertig.
Keiner, weil das ist lästig. Wenn die Brille mal da liegt sie dort, dann liegt sie dort.
Das ist es.
นี่เขาเอาของมาให้ยาย
Ist das stilles oder ist das hier mit?